ตลอดช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาทั้งอินเดียและปากีสถานต่างใช้อาวุธขนาดเล็กยิงโจมตีข้ามเส้นแบ่งเขตแดนในแคชเมียร์กันไปมานะคะท่ามกลางความกังวลว่าความขัดแย้งที่ปะทุขึ้นจากเหตุโจมตีเมื่อสัปดาห์ที่แล้วกำลังทวีความรุนแรงขึ้นใกล้แตะจุดเดือดเต็มทีค่ะ ประชาชนในแคชเมียร์ฝั่งที่ปากีสถานปกครองต่างออกมาแสดงความกังวลถึงสถานการณ์ตึงเครียดระหว่างสองประเทศนะคะโดยเฉพาะอย่างยิ่งหลังจากรัฐบาลปากีสถานรายงานอ้างข่าวกรองว่าทหารอินเดีย เตรียมเปิดฉากโจมตีในเร็วๆนี้ค่ะท่ามกลางกระแสข่าวว่านเรนทราโมดีเปิดไฟเขียวนะคะให้กองทัพอินเดียมีอิสระอย่างเต็มที่ในการเปิดปฏิบัติการตอบโต้เหตุโจมตีนักท่องเที่ยวในแคชเมียร์เมื่อปลายเดือนที่แล้วขณะที่เมื่อวานนี้ทางการปากีสถานค่ะสั่งปิดโรงเรียนสอนศาสนามากกว่า 1,000 แห่งในแคชเมียร์แล้วนะคะเนื่องจากกังวลถึงความตึงเครียดบริเวณพรมแดนและความเสี่ยงที่จะเกิดเหตุรุนแรง ด้านผู้นำแคชเมียร์ฝั่งปากีสถานออกมาร้องขอให้นานาชาติค่ะยื่นมือเข้ามาช่วยไกล่เกลี่ยสถานการณ์โดยมาโก รูบิโอรัฐมนตรีต่างประเทศสหรัฐต่อสายถึงรัฐมนตรีต่างประเทศอินเดียและปากีสถานนะคะเพื่อขอให้ทั้งสองประเทศพูดคุยหาทางลดความตึงเครียดระหว่างกันแต่ก็ดูเหมือนว่าความพยายามดังกล่าวจะไม่บรรลุผลค่ะเพราะว่าทั้งอินเดียและปากีสถานเองต่างก็มีจุดยืนเป็นของตัวเองค่ะ ถ้าทั้งสองประเทศเกิดเปิดศึกขึ้นมาจริงๆใครจะได้เปรียบกว่ากันเราเปรียบเทียบข้อมูลขีดความสามารถทางทหารของทั้งสองฝั่งมาให้ดูนะคะอ้างอิงข้อมูลจากสถาบันวิจัยในอังกฤษแล้วก็สวีเดนคุณผู้ชมจะเห็นว่าอินเดียนะคะเหนือกว่าปากีสถานในทุกๆด้านนะคะมีทั้งเรื่องของจำนวนทหารประจำการนะคะปืนใหญ่และรถถังโดยอินเดียค่ะอัดฉีดงบประมาณกลาโหมมากกว่าตัวเลขอยู่ที่ 80,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐหรือว่าสูงกว่าปากีสถาน 8 เท่านะคะดังนั้นจึงไม่แปลกที่กองทัพอินเดียจะแข็งแกร่งติดอันดับต้นๆของโลกค่ะขณะที่ศักยภาพกองทัพเรือแล้วก็กองทัพอากาศของอินเดียเองก็สูงกว่าปากีสถานเช่นกันนอกจากนี้อินเดียยังมีเรือบรรทุกเครื่องบินอีก2ลำด้วยนะคะแต่จุดที่น่าสนใจคือทั้งสองประเทศต่างก็เป็นชาติที่ครอบครองอาวุธนิวเคลียร์ค่ะซึ่งมีเพียงไม่กี่ชาติในโลกและทั้งคู่มีจำนวนหัวรบพอๆกันอีกด้วยค่ะ อินเดียถือเป็นประเทศที่นำเข้าอาวุธสูงเป็นอันดับ 2 ของโลกรองจากยูเครนนะคะโดยกว่า 1 ใน 3 เป็นอาวุธที่ซื้อมาจากรัสเซียหลังจากในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมาอินเดียเดินเกมยุทธศาสตร์แบ่งไข่ใส่ตะกร้าค่ะไม่ฝากหรือว่าหวังพึ่งพาไปที่ประเทศใดประเทศหนึ่งมากจนเกินไปนี่เองที่ทำให้อินเดียนะคะหันไปซื้ออาวุธจากชาติอื่นๆเพิ่มมากขึ้นนะคะทั้งสหรัฐอเมริกาฝรั่งเศสแล้วก็อิสราเอลรวมทั้งยังเร่งพัฒนาอุตสาหกรรมอาวุธของตัวเองไปพร้อมๆกันด้วยค่ะแม้ว่ากองทัพอินเดียดูจะแข็งแกร่งกว่าปากีสถานในหลายๆด้านแต่นักวิเคราะห์ส่วนหนึ่งมองนะคะว่าโลกไม่สามารถมองข้ามประสบการณ์รบอันโชกโชนของปากีสถานไปได้เนื่องจากปากีสถานประมือกับกลุ่มติดอาวุธตามแนวพรมแดนที่ติดกับอัฟกานิสถานตลอดช่วงหลายสิบปีที่ผ่านมาค่ะ ความขัดแย้งระหว่างอินเดียกับปากีสถานเป็นปัญหาเรื้อรังที่เกิดขึ้นมานาน 78 ปีแล้วนะคะ นับตั้งแต่อังกฤษถอนตัวจากอาณานิคม และแยกดินแดนเป็นอินเดียกับปากีสถานในเดือนสิงหาคมปี 1947 ค่ะ ก่อนที่ในอีก 2 เดือนต่อมาทั้ง 2 ประเทศจะเปิดฉากทำสงครามกันเป็นครั้งแรกเพื่อแย่งชิงดินแดนแคชเมียร์นะคะ ขณะที่ในปี 1965 ปากีสถานเปิดฉากทำสงครามกับอินเดียเป็นครั้งที่ 2 จากกรณีความขัดแย้งในแคชเมียร์ ส่วนในอีก 6 ปีถัดมาค่ะ ทั้ง 2 ประเทศจะรบกันอีกครั้งนะคะ แต่ว่าครั้งนี้เป็นเรื่องของดินแดนปากีสถานตะวันออก ซึ่งทำให้มีผู้เสียชีวิต 3 ล้านคน และด้วยการสนับสนุนของกองทัพอินเดียก็เลยทำให้บังกลาเทศก่อตั้งประเทศได้สำเร็จค่ะส่วนแคชเมียร์เองกลับมาเป็นประเด็นร้อนอีกครั้งนะคะ หลังจากอินเดียกล่าวหาว่าปากีสถานให้เงินทุนและสนับสนุนการลุกฮือของกลุ่มต่อต้านรัฐบาลอินเดียในแคชเมียร์เมื่อปี 1989 ซึ่งตอนนั้นทำให้มีผู้เสียชีวิตหลายพันคนค่ะ ขณะที่ความขัดแย้งรุนแรงข้ามพรมแดนก็เกิดขึ้นมาเรื่อยๆเป็นระยะระยะนะคะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในปี 2019 ค่ะ วันที่ 14 กุมภาพันธ์ ปี 2019 นะคะ ขบวนรถของทหารอินเดียถูกโจมตีในแคชเมียร์ฝั่งอินเดียค่ะทำให้ทหารเนี่ยเสียชีวิตอย่างน้อย 40 นายนะคะ ถือเป็นเหตุโจมตีครั้งเลวร้ายที่สุดในรอบ 30 ปีในแคชเมียร์ ซึ่งกลุ่มติดอาวุธปากีสถานออกมาอ้างความรับผิดชอบค่ะ ขณะที่อินเดียตอบโต้ด้วยการส่งเครื่องบินโจมตีค่ายฝึกนักรบก่อการร้ายในปากีสถาน ซึ่งทำให้ปากีสถานเอง โจมตีทางอากาศตอบโต้ในดินแดนแคชเมียร์ฝั่งที่อินเดียปกครองโดยการตอบโต้รุนแรงกันไปมาในตอนนั้นนะคะ สร้างความกังวลให้ทั่วโลกเขาว่าทั้งสองประเทศจะเปิดศึกเต็มรูปแบบกันหรือไม่ค่ะ ผลพวงจากเหตุรุนแรงในครั้งนั้นทำให้แคชเมียร์เนี่ยยังคงเผชิญกับเหตุโจมตีหลายต่อหลายครั้งในช่วงหลายปีที่ผ่านมาค่ะ ก่อนที่เหตุสังหารนักท่องเที่ยว 26 คนอย่างอุกอาจเมื่อสัปดาห์ที่แล้วกำลังถูกจับตามองนะคะ ว่าจะลงเอยอย่างไรคุณพึ่งนภาคุณชชตาตอนนี้ต้องจับตาดูสถานการณ์ในอินเดียแล้วก็ปากีสถานกันอย่างใกล้ชิดจริงๆค่ะ
ค่ะ ขอบคุณคุณทิพย์ตะวันค่ะ